สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำบ้านแลงนะฮะก็วันนี้ มาตกปลาสวายนะฮะพอดีเห็น น้าๆเขาเออได้ปลาสวายไปนะฮะก็เลยอยากมาลองดู ก็ทักไปสอบถามพวกเทคนิคพวก อุปกรณ์พวกเหยื่อ จากน้าแกแกก็แนะนำดีมากเลยนะ ก็เป็นน้าท่านนี้นะ ก็วันนี้ได้มาลองละ เดี๋ยว ลงไปทั้งหมด ห้าหกคันนะฮะเป็นสปรินท์สองคันแล้วก็คันเบส สี่คันนะฮะ ก็ตีทุ่นลอยใกล้บ้างไกลบ้างนะฮะ สังเกตว่ามันขึ้นตรงไหนก็ตีใส่มันนะ เดี๋ยวก็ มีอยู่ฝั่งนู้นเจ้าหนึ่งนะตีทุ่นลอยเหมือนกัน แล้วก็มีตรงต้นไม้ตรงหมายดังๆนั้น เจ้าหนึ่ง ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนนะครึ้มๆอยู่ฝนก็มีตกบ้างนะฮะตกๆหยุดๆเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า <laughs> อ่างนี้ยังไม่เคยได้ปลาสวายนะส่วนมากได้แต่ปลานิล เดี๋ยวมาลองดูกันวันนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ก็ใช้อุปกรณ์ใช้พวกขนมปังพวกเหยื่อตามที่เขา แนะนำนะ พวกหัวเชื้ออะไรพวกเนี้ยก็ใช้ตามที่น้าเขาแนะนำมา ส่วนมากผมไม่ค่อยถนัดงานสวายเท่าไหร่ฮะ ส่วนมากตกพวกปลานิลปลายี่สกอะไรพวกนี้ตกปลาหน้าดิน พวกทุ่นลอยก็นานๆจะจับที ก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จหรอกฮะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้ผมจะมีผลงานหรือเปล่า ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ มาลุ้นกัน ทุ่นหายไปแล้วท่านผู้ชม หลังนี้มาตีไว้ทุ่นหายไปแล้วนะ ลั่นแล้วลั่นแล้ว ครับท่านผู้ชมทุ่นหายไปแล้วนะลั่นไปเมื่อกี้รอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไร
ไปโผล่ไหนเนาะ ย้อนเข้ามานี่เหรอ
รู้ตัวแล้ว
มันอยู่เลยนะ
อยู่อยู่
เข้าหญ้าไหม จัดการเองเลยนะ
เหมือนตัวเลย
อืม
ถ้าน้าไม่บอกให้มาตีตรงนี้น่าจะไม่ได้
เออ อืม
นี่สายมันเล็กด้วย มาแล้วครับท่านผู้ชม
นี่
แต้มแรก
แม่หมานหมาน
โอ้โหปลดล็อก ตัวแรกของอ่างนี้เลยเนี่ย มาแล้วฮะ ตีอยู่ใกล้ๆปลาตายริมตลิ่ง <laughs> ตีอยู่ไกลไม่เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ ติดมุมปากนิดเดียว ขึ้นน้ำเหมือนตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ใหญ่เหมือนกันนะ
นี่ว่าจะกระชังจะแห้งซะแล้ว
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็สามโมงกว่าแล้วนะผมก็เริ่มเก็บของเก็บอะไรละก็น่าจะมีผลงานแค่แต้มเดียวนะวันนี้ลงมาหนึ่งตัวนะฮะมากินอยู่ใกล้ๆตรงมุมนี่เอง ค่อนข้างไกลจากบ้านสมควรแต่ว่าปลาก็ขึ้นอยู่นะนี่ ยังมาขึ้นกวนทุ่นอยู่ พรุ่งนี้มีธุระตอนเช้านะก็เลยอยู่เย็นไม่ได้นะ เดี๋ยวมีเวลาค่อยมาซ้ำใหม่นะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวไปลองชั่งดูว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะ น่าจะ สามสี่โลน่าจะได้อยู่นะผมว่า เดี๋ยวเก็บของเก็บอะไรก่อนฮะเจอกันที่บ้านครับผม ตัวเดียวครับท่านผู้ชม <laughs> ได้มันตัวเดียวอ้วนอยู่นะ ถือว่าอ้วนอยู่ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านเลยดีกว่าไม่ออกมาแล้วไปกลับบ้านกันไปชั่งดู ครับเดี๋ยวมาชั่งดูกันนะว่ากี่โลนะ อยู่อ่างไม่ได้ชั่งไง ยังไม่ตายเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยกระชังจะขาดไหมเนี่ย เดี๋ยวมาชั่งดูกันฮะ สามโลหนึ่งสามโลเลย สามโล ตีซะว่าสามโลแหละท่านผู้ชมสามโลหนึ่งขีดสองขีด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ฮะขอบคุณครับ